พรรคเพื่อไทยนะครับได้เตรียมหาช่องฟ้องร้องพรรคประชาธิปัตย์นะครับในกรณีที่มีการกล่าวหาว่าโครงการลดภาษีบ้านหลังแรกของรัฐบาลนั้นมีการเอื้อประโยชน์ให้กับทางด้านของพวกพ้องครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีไม่กลัวฝ่ายกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ที่จะยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินให้ตรวจสอบโครงการบ้านหลังแรกโดยยืนยันว่าเป็นนโยบายที่ให้ประโยชน์กับประชาชนผู้ซื้อไม่ใช่ผู้ประกอบการหรือเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นโครงการที่ทำเพื่อผู้มีรายได้น้อยที่ต้องการมีบ้านหลังแรก
ก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนค่ะว่านโยบายอันนี้นะคะเป็นนโยบายบ้านหลังแรกนั้นเป็นนโยบายที่ต้องการที่จะให้ประโยชน์กับผู้ที่ซื้อบ้านจริงๆไม่ได้ให้ประโยชน์กับผู้ประกอบการค่ะและดิฉันเองก็ไม่ได้เคยที่จะมองว่าจะต้องให้ใครคนใดคนหนึ่งอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ถ้าถ้าถ้าท่านไปดูในรายละเอียดจะเห็นว่าได้รับกัน หมายว่าในแง่ของความเสมอภาคเท่าเทียมอยู่แล้วไม่ได้มีเอื้อให้กับรายใดรายหนึ่งนะคะแล้วก็มาตรการนี้เป็นมาตรการที่เราให้ประโยชน์โดยตรงค่ะเพราะว่าผู้ซื้อได้รับภาษีค่ะไม่ใช่ผู้ขายนะคะขอบคุณค่ะ
ทางด้านของนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยแถลงตอบโต้กรณีนายวิรัตกัลยาสิริสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์กล่าวหาว่ารัฐบาลมีนโยบายเพิ่มวงเงินในโครงการบ้านหลังแรกเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชน และมีผลประโยชน์ทับซ้อนกัน เพราะทันทีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งประธานกรรมการบริหารบริษัท เอส ซี Asset ก็ได้เลือกนางบุษบาดามาพงศ์ผู้เป็นพี่สะใภ้เข้ามาดำรงตำแหน่งแทน ซึ่งการกล่าวอ้างดังกล่าวเป็นการใส่ร้ายนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลโดยนายวิรัตใช้การจินตนาการเพื่อหวังประโยชน์ทางการเมืองทั้งที่นโยบายนี้ถูกนำไปหาเสียงตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งและได้มีการแถลงต่อรัฐสภาไปแล้วและได้กำหนดเป็นนโยบายเร่งด่วน ซึ่งนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลได้ดำเนินงานอย่างโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ นโยบายซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อประชาชนที่ต้องการให้มีบ้านหลังแรกนี้ไม่ได้มุ่งประโยชน์ไปให้บริษัทใดบริษัทหนึ่ง โดยเฉพาะบริษัท เอส ซี Asset ที่ถูกกล่าวหานั้นสิ่งปลูกสร้างร้อยละเก้าสิบของบริษัทมีมูลค่าเกินห้าล้านบาทจึงเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะครับที่จะมีการเอื้อประโยชน์ให้ ทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์นั้นจึงควรหยุดกล่าวหาเพื่อดิสเครดิตใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยโดยไม่มีข้อมูล ทั้งนี้ทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยกำลังดำเนินการตรวจสอบข้อมูลซึ่งหากมีการใส่ร้ายมาถึงพรรคเพื่อไทยก็จะดำเนินการยื่นฟ้องนายวิรัตกลับทันที ขณะที่นายวิชิตชื่นบานสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยระบุว่าในแง่กฎหมายมีการระบุไว้ว่าหากนักการเมืองมีการเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองหรือพวกพ้องย่อมผิดต่อหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญ แต่การที่พรรคประชาธิปัตย์จะยื่นฟ้องร้องนายกรัฐมนตรีนั้นกลับไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่านายกรัฐมนตรีเข้าแทรกแซงบริษัท เอส ซี Asset เพราะได้ลาออกจากบริษัทดังกล่าวแล้ว การยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์จึงผิดต่อหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญและไม่ใช่การตรวจสอบของพรรคฝ่ายค้านแต่เป็นการพูดความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น